สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า วันศุกร์จ้ามื้อนี้วันที่29เดือน12 2566มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจากกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย สำหรับสายหุ้นของเฮาจะขอประกาศนิดหนึ่งเราจะเผื่อจะได้เข้าใจกันจ้า หุ้นฮั่งเส็ง รอบปกติวันจันทร์วันที่1หุ้นปิดไปเด้อจ้าเพราะฉะนั้นแอดจอยก็อาจจะบ่ได้ลงให้เนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบปกติจ้า สำหรับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธหุ้นนิเคอิรอบปกติหุ้นปิดไปเนาะจ้าสำหรับหุ้นนิเคอิรอบปกติแอดจอยก็อาจสิบ่ได้ลงให้เนาะจ้าเพราะหุ้นปิดเนาะอาจสิเจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบ VIP จ้า สำหรับสายหุ้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับผลสรุปฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานจะวันที่28เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจะให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าวันที่28จ้ารอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่5และ4สำหรับผลของรอบเช้าบนนี่พลาดไปจ้า669ล่างรอบเช้าออก85 85จับคู่เข้าไปที่58โอ้โหมาตัวเน้นเต็มๆเด้อค่ะเด้อ รอบเช้าจะ2ตัวล่างเด่น8วิ่งรูด8มาจ้า สำหรับรอบบ่าย3กับ2วิ่งรูดจ้า ผลฮั่งเส็งรอบบ่ายของวันที่28ออก353โอ้โหสุดปัง เด่น3วิ่งรูด3ของเฮามาอยู่หลักร้อยได้อีกเนาะจ้าเด่น3วิ่งรูด3อยู่หลักร้อยจ้าจับใส่3 3 3 5ถือว่ามา3ตัวโต๊ดเนาะจ้ารอบ บ่ายบนจ้าโอ้โหสุดปังจ้า35มาตัวเน้นเต็มๆบนจ้าโอ้โหสุดปังค่ะพี่น้อง FC จ้าทั้ง รอบเช้ารอบบ่ายเข้าตัวเน้นเต็มๆเนาะจ้าเด่น3วิ่งรูด3ของเฮามาจ้าล่างออก69พลาดไปจ้าโอ้โห69รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกเนาะจ้าตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า69 69สำหรับผล ฮั่งเส็งของมื้อวานวันที่28ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสำหรับ รอบเช้าหาซ้ำก็มาตรงๆเนาะจ้ะอยู่รอบเช้าเนาะมาออกรอบบ่ายรอบบ่ายได้โต๊ดเนาะจ้ะรอบเช้ามาตรง ตามนี้เลยจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามจ้าสำหรับฮั่งเส็งของเฮาถือว่าปังๆกันไปเขาเต็มๆตัวเน้นเต็มๆทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้ะตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่29จ้า สำหรับสายหุ้นของเฮาก็อย่างที่แอดจอยอธิบายไปเลยเนาะจ้ะหุ้นนี่แค่อีวันที่1วันที่1วันที่2วันที่3ปิดไปเนาะจ้ะ บางที่แอดจอยอาจสิลงให้ นิวีเนาะจ้ะสำหรับ หุ้นของเฮาจ้ะส่วนฮั่งเส็งวันจันทร์ก็ปิดไปอีกมือหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับรอบปกติจ้า สำหรับฮั่งเส็งของวันที่29มื้อนี้เด่นรอบเช้าอยู่ที่4และ3จับคู่เด่น4วิ่งรูด4มี49 46จ้ะ49 46 48 45 41สำหรับเด่น3วิ่งรูด3จ้าจับคู่36 39 34 38 31ตามด้วย35สำหรับรอบบ่ายจะเด่นวิ่งรูดอยู่ที่6และ5จับคู่6มี63 68 63 68ตามด้วย64อันนี้เบิ่งออกอยู่นะจ๊ะ68เนาะ66ละกันจ้ะโอ้โหเบิ่น69เด่น5วิ่งรูด5รอบบ่ายจ้า56 59 54มีแต่เลขพี่น้อง51 58ตามด้วย53เห็นกันอยู่เนาะเดี๋ยวมาเบิกตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามีตัวหมักตัวชอบคือกันหรือบอจ้าเมื่อวานนี้มาเน้นๆเลยทั้งรอบเช้ารอบบ่าย สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้แอดจอยเขาเน้นอยู่ที่ เมื่อวานออก58 53ขอเน้นอยู่ที่51กับ54 68 63 39 34 48 46จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่29วันศุกร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเราจะขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่ แนวทางจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า